แปดโมงสิบเก้านาทีละโอ้ยังมี นั่งดีๆยืดตัวตรงๆอืม ซุ่มผู้ชายมันผู้ใดนั่นกบปีหรือไผนั่น เสื้อดำๆ ยืดตัวขึ้นดีๆ เมื่อที่ผ่านมาก็ได้มีกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนา วัด กิจกรรมพัฒนาโคกหนองนา ซุ่มมหนึ่งมสี่ซุ่มมาเข้าใหม่ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดกิจกรรมหยังหลายอยู่ ครูก็พาเข้าไปเนี่ย เพราะมันสินั่ง ให้มันมุมมือไปมุมมือไปซื่อๆเปิดมือเปิดเว้นไปซื่อๆคิดขี้เอดสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์ ก็คือการพัฒนานั่นแหละสร้างงานสร้างสรรค์ผลงานก็คือการพัฒนา งานพัฒนางานก็คือพัฒนาตัวตนเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดมันก็ต้องพัฒนาตัวตนเจ้าของไปนำพัฒนาการคิดการอ่านการ ออกแบบการวางแผนบ่แม่นสิท่าตั้งแต่สั่งอยู่คือเด็กน้อยก็บ่แม่นท่าครูก็ได้ คิดแนวนั้นแนวนี้หัดเฮ็ดเบิ่งเป็นหยังเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาบุกกลับเข้ามาใส่เจ้าของมาเบิ่งเจ้าของ มันเป็นตาคือบ่มันเป็นท่าบ่สั่นตัวพัฒนา บ่พัฒนาหรือยังเขาคือพัฒนาไปก่อนแล้วเฮาพัฒนาหรือยังเลย อันนี้พัฒนาตัวตน พัฒนาตัวตนเป็นตัวอย่างพาเด็กน้อยเฮ็ดตัวคัดครูบ่บ่เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นได้คิดบ่เป็นก็ไปบอกเด็กน้อยบ่เป็นเด้ จักสิพัฒนาแนวใดสู่ไปออกไปหาผัว เท่านั้นเดี๋ยวมันคิดบ่เป็นมันก็ เอาเอานี่ละว่าซั่นแนวมันดีอยู่ซื่อนี่ล่ะครูก็ได้มาจังซี่แล้วว่าซั่น แต่น้อยครูก็เฮ็ดจังซี่แล้วว่าซั่นก็สิสอนกันไปจังซั่นส่วนตัวมันก็ต้อง มีตัวอย่างมีแบบอย่างมีแบบแผนที่ดีขึ้นมาก่อนจังสิเอาไปบอกเขาได้เพิ่นจังสิบอกได้เต็มปากเต็มคำเออครูเคยเฮ็ดจังซี่แล้วว่าซั่น ใครอยู่ได้แล้วว่าซั่นดีอยู่นี่ก็ว่าไปอีกอันนี้ก็เป็นอีกอ่าตัวนึงในการ เอาบักนั้นมันไปลักปิ้งไก่ผู้ใดมาลงมากินบัดนี้ นายแถวนอนหมา อืม ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนท่านตัว นี่ก็คือกันนี่แหละอันพัฒนาตัวตนพัฒนา อ่าชุมชนแต่ตะวันชุมชนกับชุมชนในห้องเรียนนี่แหละชุมชนในโรงเรียนกับพัฒนาโรงเรียนนี่แหละพัฒนาตัวตนทุกคนพัฒนาขึ้นกับเป็นการพัฒนาโรงเรียนไปในตัวเด้ คือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตอนนี้มันสกปรกโคกเหี้ยมันปรับปรุงได้บ่ปรับปรุงภูมิทัศน์บ่นั่นบ่นี่บ่แม่นว่าสิทาตั้งแต่อันมาสั่งมาแต่งให้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้จังสิเฮ็ดจังสิบายจังสิจับจังสิบายก็บ่แม่นคือเฮ็ดไปเฮ็ดอันนี้ได้บ่นอนั่นนี่มันสิดีมันสิงามบ่สิ กับพัฒนาร่วมกันช่วยกันพาเด็กน้อยเฮ็ดคน ก็บ่อึดเงินก็บ่อึดของก็บ่อึดขาดแต่เดียวแต่ขี้คร้านเท่านั้นเด้ขาดแต่ความขยันเท่านั้นเด้ เงินคนของ ขาดแต่อันความขยันนอกนั้นได้เบิดมันอยู่ไสแล้วความขยันก็อยู่นำตัวเจ้าของนี่แหละอันนี้อันนี้พัฒนา นั่นพัฒนานี่พัฒนาตัวตนพัฒนาชุมชนขึ้นไปพัฒนา บ้านเมืองขึ้นไปอีกคนตัวบ้านออกจากโรงเรียนแล้วก็ใหญ่ขึ้นก็ค่อยขยับขยายขึ้นไปเรื่อยตัว ต่อจากอันตัวตนต่อจากห้องเรียนเข้าไปสู่หมู่บ้านแต่ตัวพัฒนาหมู่บ้านพัฒนา ท้องถิ่นเจ้าของอยู่จังใดเฮ็ดจังใด จิตอาสาเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นมาเบิ่งเฮ็ดจิตอาสาแล้วก็เป็นจังใดซุ่มมาเฮ็ดพรมาถ่ายรูปมารับจับเจ็บแล้วก็หนีก็มีซุ่มอยากได้ของแจกอยากได้เสื้อก็มีสิก็มีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ให้เฮาเห็นให้เฮามาสอนมาบอกมาสอนเจ้าของนั่นตัวเฮ็ดพอสบานน้ำบ่ตายขี้ง่าย เอ่อมักง่ายขี่ใกล้ทางนั่นตัว งงเพราะเหม็นน้ำนี่แหละไปขี่ใกล้ทางบ่มีส้วมจะกี่ไป อัน ให้ไปหน้ากับไปแวะขี่อยู่ข้างทางซะก่อนนั่งขี่อยู่หั่นให้หมู่เขาเจ้าเหม็นน้ำทาง อันนี้ก็ใช้บ่ได้เฮ็ดจังไดมันจังสิ รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้ล่ะอันนี้ใส่ปัญญานี่แหละศาสนาสอนให้ฉลาดสอนให้คิดสอนให้อ่านสอนให้คิดวิเคราะห์บ่แม่นสอนให้ งมงายบ่แม่นสอนให้ไปหาไหว้พ่อนาคตัวนั้นนาคตัวนี้อยู่หั่นสิไปไหว้เฮ็ดหยังนาคก็ได้เขาเจ้าสิเขาเจ้าสิมีอีหยังเนี่ย อันนี้ก็บ่อึดซุมื้อนี้พระก็พาสอนกันไหว้ไปไหว้นาคตัวนั้นตัวนี้นาคพญานาคตัวนี้จักเพิ่นเห็นอยู่ไสเอามาบอกมาว่าไป เขาเจ้าขึ้นมากราบพระมากราบ ครูบาอาจารย์มากราบพระเจ้าพระสงฆ์มากราบพระพุทธเจ้าจังซั่นเจ้าของบัดนี้พากันไปกราบไปไหว้พญานาคมันก็บ่เป็นทา มันเขาเจ้าเป็นอีกภพภูมิหนึ่งการแสดงออกก็บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ดอกเฮ็ดสิ่งดีๆ ให้ตัวเองเฮ็ดเพื่อตัวเองเฮ็ดเพื่อสังคมเฮ็ดเพื่อส่วนรวมจังซี่ก็เป็นบุญคือกันอันนี้ เอามาเว้ามาว่าสู่ฟังจากที่เพิ่น มอบเสื่อมอบหยังจิตอาสาพระราชทานให้จิตอาสา โคกหนองนาพระราชทานนั่นตัวสมัครซื้อสมัคร นักเรียนทุกคนเป็นนักเรียนจิตอาสาพระราชทาน เขาต้องตระหนักให้ดีตระหนักไว้ ทุกคนสมัครซื้อเข้าไปแล้วมีตั้งแต่นักจิตอาสาเบิดบ่แม่นนักขี้ข้าน นักขี้ข้านเพิ่นบ่พระราชทานยากดอกกันนั่นนะบ่อึดอยู่น้ำบ้านน้ำช่องก็บ่อึดพวกจิตอาสาพวก จิตอาสาพวกมีใจเสียสละพวกมีใจเสีย อ่าบ่เห็นแก่โตซั่นตัวพวกจิตอาสามันหายากหาคนมาสมัครหาคนมาเป็นจิตอาสายาก ส่วนมากมันเห็นแก่โตขี้ข้านมักง่าย เฮาก็มาเป็นนักเรียนเฮามาฝึกมาหัดให้มันเป็นคนขยันละเอียดถี่ถ้วนเฮ็ดจังไดมันจังสิขยันขันแข็งเฮ็ดจังไดจังสิรู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมตัวประโยชน์ส่วน อ่า ตนมาที่สองประโยชน์ส่วนรวมมาที่หนึ่งตัว ประโยชน์สุขส่วนรวมให้มาที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนให้มาที่สองตัวนี่อันนี้จะเป็นนักหัวใจของนัก จิตอาสาหัวใจของนักอาสาหัวใจของนักพัฒนานักพัฒนาจิตอาสาพัฒนาบ้านเมืองมันต้องมี จิตอาสามันจะมีความเสียสละพวกนี้ขึ้นมาก่อนเฮามาฝึกมาหัดมาคัดมาเก่าอยู่โรงเรียนได้ความเก่าได้พาฝึกพาหัดจังซี่กะซึมซับเอาไปได้หลายบ่แม่นสิไปหาแต่เลาะแต่เล่นตั้งแต่หาแต่แนวบ่เป็นก้าวหาแต่แนวหนักอกหนักใจมาให้พ่อให้แม่ พ่อแม่ปวดหัวใจปวด ตับยุ่นจักสิอยู่สิกินจังไดยังบ่ได้ยากน้ำลูกน้ำเต้าหาอยู่หากินก็ยาก ยังต้องมายากน้ำมันเว้าลูกลูกเว้ายากอีกมันก็บ่แม่นท่า ลูกเว้ายากพ่อแม่ปากเปียกนี่ล่ะเฮ็ดจังไดมันจังสิ เป็นคนเว้าง่ายว่านอนสอนง่ายพ่อแม่พาเฮ็ดหยังเฮ็ดสัมมาอาชีพบอกสอนอีหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้ นี่เป็นหน้าที่ของลูกที่สิพากันเฮ็ดไปบ่แม่นสิ บ่ฮู้จักอีหยังพากันเล่นอย่างเดียวใหญ่ปานใดก็บ่ว่าเจ้าของใหญ่ เฮ็ดอยู่โตคือเด็กน้อยนี่ก็บ่แม่นท่านี่ก็มาฝึกอีกการฝึกการรับผิดชอบฝึก การ ทำหน้าที่เติมเข้าไปอีกนอกจากสิมี ส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนโตนอกจากมีส่วนโตแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างนี้ล่ะพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาเบิ่งเอาพิจารณาเอานี่เพิ่นเอิ้นว่าความฉลาดความฉลาดใน การใช้ชีวิตทักษะชีวิตฉลาดรู้ในอารมณ์ฉลาดรู้ในวิชาการในความรู้ในอิหยังก็ว่าไปนี่คือการฉลาดเป็นผู้มีกุศลเป็นผู้มีความฉลาด เป็นผู้ หูจักคิดหูจักอ่านหูจักขวนขวายเอิ้นว่าเป็นบุญอีกก็ได้ ขวนขวายต่อ กิจ ของผู้อื่นขวนขวายต่อกิจของโรงเรียนขวนขวายต่อกิจการของวัดเพิ่นเอิ้นว่าไวยาวัจกรก็ได้เอิ้นว่า สิ่งที่ควรสิเฮ็ดเป็นบุญกิริยาวัตถุเฮาบ่อึดแต่แนวสิเว้าสิว่ามันยายไปมันอ้อมไปนี่แหละแนวสิเฮาสิเฮ็ดสิทำมื้อหนึ่งคืนหนึ่งบ่อึดแต่แนวเฮ็ดแนวว่า ทำคันเฮาคือเฮ็ดเพื่อคนอื่นคันคือเฮ็ดเพื่อแต่เจ้าของน่ะมันจัง ยากมันยังตีบจังตันจังไปจังยังบ่เป็นหลายคันเฮ็ดเพื่อผู้อื่นนี่เฮ็ดเพื่อ ผู้อื่นเฮ็ดเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครูบาอาจารย์เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อนั่นเพื่อนี่นั่นบ่เอื้อแต่แนวสิเฮ็ดจักสิเฮ็ดอีหยังตัวหยังเนี่ยนี่ล่ะพากันคิดเอาไปคิดไปอ่านมื้อนึงคืนนึงก็ให้คิดอันบั้นขึ้นล่วงไป เฮาพากันเฮ็ดความดีอีหยังแน่จังซี่ล่ะคิดไปซ้ำนี่ล่ะอืมเอาเมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไปเพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกท่วนหน้ากันเถิด <coughs> อ่า